สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Pingpong Review เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจัดอันดับไม้ปิงปองนะครับ ALC ของ Butterfly นะครับ ที่ผมเคยลองตีมาแล้วนะครับ มีจำนวน ห้า ไม้นี้นะครับ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าทั้ง ห้า ไม้นี้เป็นไม้ที่ดีมากนะครับ สามารถเล่นได้ครบเครื่องนะครับ ทุกรูปแบบ ทั้งรุกนะครับ ทั้งรับนะครับ control ดีนะครับ ไม้เหล่านี้นะครับ ไม้ห้าไม้พวกนี้นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ผู้เล่นระดับเริ่มต้นนะครับ จนไปถึงขั้นโปรนะครับ ซึ่ง pro player หลายคนก็เลือกใช้ไม้เหล่านี้นะครับ โดยผมจะจัดลำดับตามความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า ไม้นี้นะครับ มี feeling ที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ และก็มีสเปคที่เหมือนกันนะครับ คือนะครับ เป็นไม้ ห้า ชั้นนะครับ บวกกับ ALC สอง ชั้นนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น เจ็ด ชั้นนะครับ มีการวางชั้นไม้แบบ outer นะครับ ก็คือไส้วัสดุพิเศษนะครับ ในไม้นี้ก็คือไส้ ALC นะครับ จะอยู่ติดกับชั้นไม้ชั้นนอกสุดนะครับ รวมความหนานะครับ เท่ากันทั้ง ห้า ไม้นะครับ ห้าจุดแปด นะครับ ห้าจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอบอกก่อนว่า การรีวิวครั้งนี้ของผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกหรือความคิดเห็นของท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกแล้วก็ความชอบที่แตกต่างกันออกไปครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลำดับที่ ห้า ครับ Timabo ALC นะครับ ไม้นี้เป็นไม้ที่สวยนะครับ Feeling ดีครับ แต่ผมรู้สึกว่า อ่า ตอนตีนะครับ มันรู้สึกว่ามันจมมากที่สุดนะครับ ใน ห้า ไม้นะครับ แล้วก็เด้งน้อยที่สุดใน ห้า ไม้นี้นะครับ จมที่สุดแล้วก็เด้งน้อยที่สุดใน ห้า ห้า ไม้นี้นะครับ ไม้ที่สี่นะครับ อันดับที่สี่นะครับ ก็คือ ลินเกาหยวนนะครับ ALC นะครับ ผมชอบความสวยของไม้นี้มากที่สุดนะครับ Feeling นะครับ ใกล้เคียงกับ Timberbo ALC นะครับ แต่จะแน่นกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เด้งกว่านิดนึงนะครับ ก็คือแน่นกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เด้งกว่าเล็กน้อยนะครับ เด้งกว่า Timberbo นะครับ ALC นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ลำดับที่สามครับ ก็คือ จางจีเคอะนะครับ ALC ครับ Feeling ไม้นี้นะครับ จะเหมือนกับ วิสคาเลียมากนะครับ แต่จะเด้งกว่าวิสคาเลียเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่สองครับ ฟานเจิ้นตงนะครับ ALC ครับ ไม้นี้ Feeling แทบจะเหมือนกับ วิสคาเลียเลยนะครับ แตกต่างกันตรงที่ บริเวณด้ามจับนะครับ ของฟานเจิ้นตงเนี่ย ด้ามจับบริเวณนี้นะครับ บริเวณตรงตรงกลางนี้ครับ ด้ามจับตรงกลางเนี่ย จะอวบกว่าของวิสคาเลียนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับที่หนึ่งครับ ก็คงต้องยกให้ วิสคาเลียนะครับ เป็นไม้ที่ feeling ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ง่ายต่อการตีทุกรูปแบบนะครับ ครับ ปิงปองรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปิงปองรีวิวด้วยนะครับ